สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรณาการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับนะผมเคยทำคลิปหนึ่งนะที่พูดถึงมุมมองของคุณเรย์ ดาลิโอนะครับที่ การตรวจสอบนะครับว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะเป็นฟองสบู่หรือไม่นะครับหกสัญญาณนะของ การเป็นฟองสบู่ในตลาดหุ้นนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปนะไปก่อนหน้านี้นะครับท่านใดที่สนใจก็ลองไปย้อนดูเก่าๆนะครับ เพียงแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงหนึ่งในหกสัญญาณซึ่งผมมองแล้วน่าสนใจนะเดี๋ยวจะมาพูดกันว่าหนึ่งในหกสัญญาณนี้สามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกสินทรัพย์นะทางการเงินนะครับว่าจะอยู่ในสภาวะฟองสบู่หรือไม่นะซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดคุยกัน นะแต่ว่า ในคลิปเก่าก่อนหน้านี้นะครับหกสัญญาณนี้นะมีอะไรบ้างนะครับนะลองไปค้นดูนะผมก็จะพูดได้คร่าวๆแล้วกันนะว่าสัญญาณที่หนึ่งเนี่ย ก็คือราคานะครับแล้วก็ไอตัว เขาเรียกอะไรฮะ ตัววัดนะในแบบเดิมอ่ะในที่วัดกันด้วยดัชนีต่างๆนะอย่างตัว Buffett Indicator นะอย่างตัว Price to Earning Ratio นะครับที่ที่มีการปรับเทียบนะเรื่องของเงินเฟ้อแล้วนะ พวกนี้ครับก็เป็นตัวบ่งบอกตัวหนึ่งนะว่าตัว ราคาของหุ้นเนี่ยนะมันอยู่ในสภาวะฟองสบู่นะหรือว่าเริ่มเป็นฟองสบู่แล้วหรือไม่นะ หรืออย่างสัญญาณที่สองเนี่ยนะครับก็คือไอ้ตัวราคานะมันไม่เสถียรนะหรือว่าสัญญาณที่สามเนี่ยก็คือมี นักลงทุนหรือผู้ซื้อรายใหม่เนี่ยนะได้เข้ามาในตลาด นะครับ หรือว่าอย่างสัญญาณที่สี่นะก็จะพูดถึง ในเรื่องของ มีการเขาเรียกอะไรฮะ มีการที่ มีความรู้สึกอะนะว่ามันเป็นตลาดกระทิงอะนะความรู้สึกและเซนติเมนต์ของมันนะนักลงทุนมันเกิดความรู้สึกนะรู้สึกว่ามันน่าจะเข้าไปประมาณนี้นะครับ นะสัญญาณที่สี่นะรู้สึกแบบนั้นนะซึ่งแน่นอนก็จะอิงกับสัญญาณที่สามเพราะว่ามันทำให้นักลงทุนรายใหม่เนี่ยสนใจเข้าไปนะ แล้วก็สัญญาณที่ห้าก็คือมีการซื้อนะโดยใช้พวกเครดิต นะพูดง่ายคือมันน่าสนใจอ่ะนะจึงไปกู้เงินมาลงทุนซื้อพวกหุ้นน่ะ ที่เราเรียกว่า ซื้อ margin นะซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงนะในการใช้ leverage ในการเข้าไปซื้อ แล้วก็สัญญาณที่หกก็คือเอ่อ เขาเรียกว่ามันมีการซื้อมากเกินไปคือซื้อแบบเก็งกำไรนะเพราะฉะนั้นนี่คือหกสัญญาณนะครับที่ผมเคยทำคลิปนะเล่าให้ฟัง แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงสัญญาณบางสัญญาณเช่นสัญญาณที่สามนะสัญญาณที่สามเนี่ยคือมีผู้ซื้อรายใหม่ๆเข้าไปนะซึ่งมันแน่นอนถ้ามันโยงกับ สัญญาณที่สี่ด้วยแหละก็คือสัญญาณที่บอกว่ามันมี sentiment ที่รู้สึกว่ามันเป็นตลาดกระทิงเป็นขาขึ้น นะครับ แล้วก็อาจจะโยงกับสัญญาณต่อไปด้วยก็คือเรื่องของการใช้ leverage การใช้เงินกู้เข้าไปซื้อนะครับ แต่สัญญาณที่สามที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าขณะนี้นะมีบางท่านก็มาถามผมเหมือนกันนะว่าเอ๊ะน่าสนใจไหมนะถ้าจะไปซื้อใน อย่างยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เช่นตลาดสกิปเอ่อคริปโตเคอเรนซีนะเงินสกุลคริปโตเนี่ยสนใจไหมไอ้ตัวบิตคอยน์เนี่ยเข้าไปซื้อนะผมก็บอกว่า คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าสินทรัพย์ทางการเงินทั่วโลกเนี่ยนะอย่างหุ้นอย่างพันธบัตรอย่างบิตคอยน์มันสูงขึ้นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นผลมาจากการพิมพ์เงินเข้าไปนะครับแล้วก็นักลงทุนบางส่วนโดยเฉพาะกองทุนรายใหญ่ๆนะซึ่งเขาเป็นพวกเก็งกำไรอ่ะนะเขาก็แบ่งไปลงทุนในเงินสกุลคริปโตบิตคอยน์เลยทำให้เงินบิตคอยน์มันขึ้นสูง เมื่อเงินบิตคอยน์ขึ้นสูงเนี่ยแน่นอนนะมันดึงดูดเห็นไหมเพราะ sentiment ของมันคือเฮ้ยมันเป็นตลาดขาขึ้นนี่มันทำกำไรมันดีมันก็จะดึงนักลงทุนรายใหม่ๆเข้ามา มีหลายท่านเนี่ยเริ่มถามผมมาเหมือนกัน ว่าน่าสนใจไหมบิตคอยน์น่าสนใจไหมเงินสกุลคริปโตซึ่งผมก็ได้พูดนะทุกแง่มุมให้ฟังแล้วนะครับเพราะว่าบางคนจะเชื่อว่าเงินสกุลคริปโตเนี่ยเป็นเงินของยุคนี้ยุคดิจิตอลนะมันจะเป็นตัว inflation hedge เป็นตัวป้องกันเงินเฟ้ออะไรก็แล้วแต่นะเหตุผลที่เขาพูดมา แต่จริงๆแล้วก็คือเงินสกุลคริปโตเนี่ยมันเกิดจากการกระจายความเสี่ยงของพวกนักลงทุนรายใหญ่นักลงทุนสถาบันนะพวกกองทุน hedge fund ทั้งหลายเนี่ยนะเขากระจายความเสี่ยงเข้าไปเข้าไปในตลาดบิตคอยน์ทำให้บิตคอยน์มันขึ้นสูงนะแล้วมันก็เลยดึงดูดนะเพราะ sentiment มันทุกคนมองว่าโอ้โหมันอยากขาขึ้นขาขึ้นแต่แน่นอนทุกคนจะเอาเหตุผลมา back up ก็แล้วแต่ว่ามันเกิดจากมันเป็น inflation hedge อะไรก็แต่ซึ่งมันไม่มีข้อมูลในประวัติศาสตร์พิสูจน์นึกว่าเอาไหมเพราะฉะนั้น ผมบอกว่าสัญญาณที่คุณเรโอได้พูดถึงเนี่ยนะหนึ่งในหกสัญญาณนะที่ผมพูดถึงก็คือมันมีนักลงทุนรายใหม่ๆที่เริ่มสนใจเพราะว่ากระแสมันมาเนี่ยเหมือนในตลาดหุ้นเนี่ยนักลงทุนรายใหม่ก็กระโจนเข้ามาในตลาดหุ้นในขณะที่มัน new high new high all time high เนี่ย อันนั้นก็คือสภาวะที่เกิดฟองสบู่แน่นอนครับมันเกิดในสินทรัพย์ไม่ใช่เฉพาะในตลาดหุ้นหรอกแม้แต่ในทองคำในช่วงที่ผ่านมานะที่เรามองเห็นในช่วงประมาณตอนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า นะราคาทองคำก็พุ่งขึ้นสูงเร็วมันก็มี sentiment ของตลาดกระทิงเข้ามาทำให้มีนักลงทุนรายใหม่กระโดดเข้ามาเราจะเห็นว่าราคาทองคำมันขึ้น แล้วพอขึ้นถึงจุดหนึ่งนะไอ้ fundamental มันไม่รองรับละนะก็จะมีบางคนที่ไปติดอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าไม่ได้มองว่าซื้อทองคำไปเป็นตัว inflation hedge ไงนะเพราะมันตามกระแสก็เรียกว่าเป็นนักลงทุนรายใหม่ที่กระโดดเข้ามามันบิตคอยน์ก็เช่นเดียวกันนะมันใครที่จะลงทุนก็คิดดีๆนะว่ามันเป็น fundamental หรือมันเป็น sentiment นะเพราะว่า มันแตกต่างกันนะ เพราะว่าตัว Bitcoin มันยังไม่มี การพิสูจน์ในประวัติศาสตร์ เพราะมันเกิดขึ้นหลังปี สองพันแปด มันไม่เคยถูกพิสูจน์ในภาวะเงินเฟ้อจริงๆ เหมือนทองคำ มันไม่เคยถูกพิสูจน์จริงๆในสภาวะสงครามโลกเหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง เพราะฉะนั้นตอนที่ Bitcoin ขึ้นสูงอย่างเงี้ย แน่นอนนะมันดึงดูด เพราะทุกคนมองเห็นกระแสมันนะว่ามันเฮ้ยมันขึ้นนี่ มันเป็นตลาดกระทิงนี่ ทุกคนก็โอ้โหมันโตตั้ง สามถึงสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันท่านอาจจะเป็นนักลงทุนรายใหม่ นะที่กระโดดเข้าไปนะในสภาวะที่เป็นฟองสบู่ก็ได้นะ เพราะผมไม่ได้พูดเฉพาะในตลาดเดียวนะ พูดในตลาดหุ้นในตลาดทองคำแล้วก็ในบิตคอยน์ด้วย ท่านมีโอกาสไปติดกับดักนะ โดยเฉพาะใครที่ไม่ได้ใช้เงินเย็นนะใช้เงินกู้เงินอะไรเนี่ยนะที่ท่านไปซื้อเนี่ยต้องระมัดระวังนะ เพราะว่าสภาวะขนาดนี้มันอาจเป็นภาวะที่มัน มูลค่าสูงเกินจริงก็ได้ over value ก็ได้ หรือท่านจะมองถูกก็ได้นะว่าไอ้ตัว Bitcoin เนี่ยมันเป็น inflation hedge เป็นตัวป้องกันเงินเฟ้อ เพียงแต่ว่าหลักฐานจากอดีตประวัติศาสตร์มันไม่ยาวนานพอเหมือนทองคำนั่นเอง อ่าก็ลองพิจารณาดูด้วยตัวท่านเองนะครับ เพราะว่า สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยนะผมก็พูดไว้เป็นภาพรวมนะสำหรับการตัดสินใจการลงทุนเนี่ยมันเป็นของท่านนะต้องไปพิจารณาดูเอง แต่ผมบอกแล้วนะครับนะสัญญาณที่สามว่านักลงทุนรายใหม่โดยเฉพาะเป็นรายย่อยที่เห็นนักลงทุนรายใหญ่กระโดดเข้าไปแล้วมันสูงขึ้นเนี่ยอย่าตามตามเข้าไปเพราะว่าเห็น sentiment เป็นตลาดกระทิงก็ต้องระมัดระวังนะอาจจะไปติดกับดักได้นะแต่ก็อาจจะเป็นโอกาสของท่านนะก็ต้องพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับร่วมกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งจะมีการพูดคุยกันรายสัปดาห์ในช่วงบ่ายนะวันอาทิตย์ประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามหรือบ่ายสองครึ่งถึงสามครึ่งนะครับ โดยท่านสามารถสมัครได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะจะเป็นการพูดคุยสัมมนาออนไลน์กันนะผ่านแอปพลิเคชันชื่อว่า Whoop Meeting นะสามารถสมัครได้โดยการส่งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพของท่านเข้ามานะในอีเมล address ผมนะครับนะส่งเข้ามาใน ไลน์ ผมก็จะรบกวนท่านส่งข้อมูลกลับมาใหม่ที่อีเมล address ผมและส่งข้อมูลมาให้ครบนะครับทั้งชื่อนามสกุลจริงอายุอาชีพนะเข้ามาในอีเมล address ผมนะครับ ArjarnSek สิทธิ์ แอท จีเมล ดอท คอม ผมก็จะสมัคร อีเมลกลุ่มให้ท่านนะครับท่านก็ได้สิทธิ์ได้ Meeting ไอ ดี Meeting Password ก่อนการประชุม สิบห้า นาทีนะแต่พอถึงเวลาผมก็จะเอา Meeting ไอ ดี Meeting Password ไปแปะนะอยู่ในชุมชนนะของ YouTube นี่แหละครับ ArjarnSek จุดศูนย์นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้สมัครนะแต่ว่าอาจจะทำสักระยะเวลาหนึ่งในอนาคตผมก็จะยกเลิกไปนะครับสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องและชุม ชุมชนของผมนะครับก็สามารถทำได้นะครับตามอัธยาศัยตามบัญชีนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกไลค์แชร์ติดตามสู่ช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ